ร้องอะไรนะยาย
ร้องอ่ะ ร่องยาวนิทานขูรูนางอ้ว
ครับเริ่มเลยยาย
โอ้ย โอ้ย ละน้อย เอ้ย ละบุญเอ้ยบุญเนี่ยนั่งเคยต่างสั่งบ่เป็นหนทางบ่ให้น้องได้เที่ยวไต สั่งมีบาปมาเล่นกินสั่งมีเว้นมาเล่นตองแอทำไม่น้อง ห่างพี่ชายโอ้ยเด้น้องโอ้ย โอ้ยน้อยละนาม เอาละฮะนี่จังว่าจักเก้ากำบัวขามครับเป็นสาวมาพ่มแพงบ่แม่แย่งพ่อปันแก้วพ่อปันแนวสวรรค์ฟ้าเทวราปุ่นเกือง สมพ่อปานเพียงเพียงน้ำมันไหลใส่จริงดูท่าทางก็ยิ้มแย้มทำตาหัวแจมปัวเบาแนมน้ำนางยางไก่จนเทลมไปกะส้มแซวเว้าหวังเที่ยวเจ้า เจียม ไปกะเตรียมท่าจ่อขันรอไว้ท่าแต่งงานพ่อแม่หามบัวเจียมพ่อปั่นหยังแม่นั้นสั่งขู่ลู่ไปมากุนล่างพุ่นหวังเสปองผลต่างเอากุนล่าง เขามาหวม เอามานอนห่วมห้องยังไหวอุ่นจริงแต่ว่าใจนั่งวัวนี่ก็อยากกอมจริงบ่าเบาขู่รู้เพราะว่าสั่งกุนล่างนายสร้างปั่นแห้งหวังจะแปลงผลสั่งเอากูรู้ตลอดเต็นคันพ่อแม่บ่ให้เล่นคือจังฝ่า แม่นพัง โอ้ยเด้นอนโอ้ย โอ้ยน้อย จังว่าน้อยนาดว่ากะสันสุกโสกามันดาจาคำแข็งไว้มาจ้าเว้าไว้มาเดียนเก่าให้เขาเซิงบ่หูหอมนั่งว่านับมือหอมใจเจ้าว่ารวมเหงา กันบ่ได้กับเจ้าบ่าเบากูรู้ส่วนสิมอละนั่งใจไปใจกำทำไว้จังว่าใจของวัวมองมัว บ่คูเสือน มีแต่ให้สะอื้นทางสะบันว่าดันแหลคันบ่ได้แท้แท้จะไปผูกคอตายว่าจึงใบผู้สามาสวบจริงสวมก่อยทำมาลงใจแหวนพ้อยกูแนวนุ่งจินไม่ยอดนุ่งเอท่าแป้งดอกแตงกายพ่อเจ็ดแล้วก็จึงไงลงจากเวหาพระมารดาเลียวเห็นเป็นตัวจะยันเต้นว่าแต่นั่งกันน้อยอำคา กันนัวเจียม แม่เอ้ยแม่คิดจะไปเที่ยวเล่นเย็นแล้วให้ตื่นใจ ว่าแล้วได้เดินต่อมารอรุนพอมาถึงสวนมอนสวนมอนบอนที่นั่งไม่ไหวพอมาถึงกกไม้จวงคำก็เลยกล่าวนั่งว่าสาธุเดี เทวดาตนใดทั้งเป็นธรณีขอให้มาบันดลบันดาลดังความบานังเว้าขอให้กกหวังเจ้ากันเอาไปลงลุมอ่อนน้องมาสู่พื้นยังอวยอุ่นจริง ว่าปากตานกุมกาบจำที่กะพ่อดีจวงคำแวนลงถึงพื้น นางกะใบเอาได้แพ้จะใบมาพันผูกผูกไว้กับจริงไม่จวงเจ้ากะเราเงยจวงกะเนียดเนียดขึ้นไปสู่เวหาพ่อเดียมข้านั่งขาดใจสุนดิน ลมมาตีตินสินไม่คำเอ้ยอยู่เอินเวน เหลี่ยมพ่อปาน ขั้นว่าเจว นั่งตายแล้ว แม่นบ่ยังนั่งตายแล้วแม่นบ่ยังไว้แน่นอนโอ้ยไว้นาไอ้นั่นนานานวลในนี่นา รันนาไปนวลในนี่นา หางตากะซ่อนแล่ซ่อนลำหางตากะซ่อนแล่ซ่อนลำมักเบาท้องลำที่ตายแล้วโนบักเบาเจ้านา บังอานเว้าบังอานเว้า <laughs> จังต้องมือดัง